ความเห็นของผู้ชนะอเล็กซิส เอสปาโกรนะครับดาวบิดชาวสเปนนะครับของทีมเอพิเลียนั้นสามารถคว้าชัยชนะที่อาร์เจนตินากรังปรีมาได้นะครับนอกจากจะเป็นชัยชนะแรกของอเล็กซิส เอสปาโกรบนเส้นทางของรถสูตร 2 ล้อนะครับในรายการ MotoGP แล้วนะครับยังเป็นชัยชนะแรกของทีมเอพิเลียด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับผลงานของอเล็กซิส เอสปาโกรที่อาร์เจนตินากรังปรีนั้นดีมาตั้งแต่ session ของวันแรกแล้วนะครับและตัวผมเนี่ยยังแอบคิดอยู่นะครับว่าถ้าหากว่าอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นออกตัวมาดีนะครับแล้วก็มีการยืนระยะในการแข่งขันที่ดีหรือว่า race pace ที่ดีนะครับเขานั้นจะสามารถคว้าโพเดียมได้ไหมนะครับเมื่อคืนมันก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นสามารถคว้าโพเดียมมาได้นะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นได้ติดตามโซเชียลส่วนตัวของอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นจะทราบเลยนะครับว่านักแข่งคนนี้นั้นมีความพยายามสูงมากนะครับสู้ชีวิตมากๆอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ได้ร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานครับ bodyweight คุมอาหารครับแกทำหมดนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ได้มานะครับกับร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ทักษะต่างๆนะครับที่จะใช้ลงทำการแข่งขันนะครับและที่ผมบอกว่าแกสู้ชีวิตนั้นแกสู้ชีวิตยังไงครับในปี 2009 นะครับอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นกำลังทำการแข่งขันอยู่ในรุ่น 250 ซีซีนะครับและเมื่อถึงการแข่งขันในสนามที่ 11 นั้นเขาได้ขยับขึ้นมาทำการแข่งขันในรุ่น MotoGP นะครับอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นทำการแข่งขันในรายการ MotoGP จนจบต่อมาในปี 2011 นะครับอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นก็ได้กลับลงไปทำการแข่งขันในรุ่น Moto2 นะครับและต่อมานะครับในปี 2012 ครับอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นก็ได้กลับมาทำการแข่งขันในรุ่นใหญ่นะครับอย่างรุ่น MotoGP คืนนะครับแล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงซีซั่น 2022 นี้เลยนะครับและผลงานของอเล็กซิส เอสปาโกรนะครับกับการแข่งขันที่อาร์เจนตินากรังปรีนั้นต้องบอกว่าน่าจับตามองตั้งแต่การคว้า pole position มาแล้วนะครับและที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นก็คือการพา RS-GP ของ เอพิเลียนั้นคว้าชัยชนะมาได้นะครับเป็นครั้งแรกของทีมเอพิเลียอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าตัวเขานั้นมีความสุขและก็ภูมิใจมากๆนะครับกับผลงานที่ทำได้นะครับและซีซั่น 2022 นี้มันเป็นซีซั่นที่ 6 แล้วนะครับที่เขานั้นอยู่กับทีมเอพิเลียอเล็กซิส เอสปาโกรนะครับเขายังบอกนะครับว่าตัวเขากับเอพิเลียนั้นเดินทางมาด้วยกันนั้นนานมากๆแล้วนะครับอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นยังยืนยันนะครับว่าตัวเขานั้นไม่เคยลืมนะครับกับความยากลำบากที่ฝ่าฟันด้วยกันมากับทีมเอพิเลียนะครับและวันนี้ตัวเขากับทีมเอพิเลียนั้นได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ารถของเอพิเลียอย่าง RS-GP นั้นเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกคันหนึ่งเลยนะครับและนั่นมันคือสิ่งที่ทำให้เขานั้นมีความสุขนะครับกับอาชีพของเขา และมันยังเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับที่ทีมนั้นมีรถที่เร็วที่สุดนะครับในการแข่งขันหรือว่าในสนาม และอเล็กซิส เอสปาโกรยังยืนยันนะครับว่าความสำเร็จในครั้งนี้นะครับเขาขอมอบให้กับทุกคนนะครับกับโปรเจกต์ใน MotoGP นะครับของทีมเอพิเลียรวมถึงทีมช่างนะครับที่ทำการแข่งขันอยู่ในรายการ MotoGP แล้วก็อยู่ที่อิตาลีอีกด้วยนะครับถ้าจะให้พูดถึงรถแข่งเนี่ยทางอเล็กซิส เอสปาโกรนั้นบอกเลยนะครับกับอาร์เจนตินากรังปรีนะครับรถแข่งนั้นให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะยางหน้า hard นะครับตัวเขาเองนั้นสามารถเบรกได้ลึกแล้วก็ใช้ความเร็วสูงมากๆนะครับในโค้งและเครื่องยนต์นั้นก็ยังทำงานได้ดีมากๆนะครับในการแข่งขัน และตัวอเล็กซิสเองนะครับก็ยังมีการยืนระยะในการแข่งขันที่ดีอีกด้วยนะครับในตอนที่เริ่มต้นเกมนั้นเขาเสียอันดับไปเล็กน้อยนะครับและเขาพยายามที่จะผ่อนคลายแล้วก็ทำหน้าที่ของเขานั้นให้ดีที่สุดชัยชนะในการแข่งขัน MotoGP นะครับกับอาร์เจนตินากรังปรีนั้นก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่ารถเอพิเลียนั้นมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับถ้าพูดถึงทีมเอพิเลียแล้วถ้าจะพูดกันตรงๆแล้วก็คือทีมที่อยู่ท้ายแถวก็พูดได้นะครับจากผลงานของเอพิเลียที่ผ่านมาตลอดนั้นแทบจะไม่ได้อยู่บนหน้าจอเลยนะครับและเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเอพิเลียสามารถทำได้แล้วนะครับก็ยินดีกับทีมเอพิเลียด้วยจริงๆนะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี